และถ้าสะดวกแบบไหนอ่ะก็เลือกแบบนั้นไม่มีใครไปบังคับคุณ
แล้วแบตหมดจะทำยังไง
โอ้ยแบตหมดก็ไปชาร์จเดี๋ยวจะทำไงแบตหมด ใช้แบต แล้วใช้น้ำมันน้ำมันหมดทำไงอะ ฮะน้ำมันหมดทำไง ไปซื้อปั๊มมาเติมแบตหมดผมก็ไปชาร์จไงแล้วพกแบตมาหลายๆก้อนเนี่ย ใช้ได้ทั้งวันอ่ะคุณจะตัดแบบทั้งวันทั้งคืนก็พกมาหลายๆก้อนดิเอาไว้คุ้มดิถ้าจะคิดจะไม่กลับบ้านอ่ะ จะยากอะไร น้ำมันยังพกมาเป็นแกลลอนเลย เนี่ยแล้วแบตก้อนละ 4-5 ใบแดงเนี่ยมันก็ชาร์จวนไปได้เรื่อยๆมาใส่แล้วก็ใช้ไปแล้วก็ไปชาร์จมาใส่แล้วใช้ไป แค่นี้ ปอดคุณก็สบายไม่เผาไหม้สุขภาพอะนะสำคัญกว่า แต่เนี่ยเครื่องแบตเงียบตัดสบาย ไม่หนวกหูใครตัดแบบเงียบๆสบายๆไปได้เลย และถ้าที่บ้านมีไฟฟ้าและถ้าไม่ชอบดมควัน แบตก้อนเดียวเนี่ย ชาร์จได้ตลอดหรือจะพกไปหลายๆก้อนก็สบาย